เลือกซื้อ iPad ในปี 2026 ยังไงไม่ให้พลาด วันนี้ครับเราเอามาให้เพื่อนๆได้เลือกกันทั้ง 4 รุ่นย่อยที่มีวางขายในหน้าเว็บไซต์ของ Apple เลยนะครับ ทั้ง iPad Gen 11 iPad mini 7 iPad Air M3 และ iPad Pro M5 ทั้ง 4 รุ่นนี้ครับเลือกรุ่นไหนจะคุ้มค่าที่สุด รุ่นไหนควรค่าแก่การเพิ่มเงินไป ดูคลิปนี้แล้วสามารถตัดสินใจเลือกซื้อ iPad รุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2026 ได้เลยค่ะพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ ที่เราจะมาโฟกัสก่อนเลยก็จะเป็นตัว iPad Gen 11 iPad Gen 11 เนี่ยนะครับมีข้อดีหลายอย่างมากๆ อย่างแรกเลยคือเขาอัปเกรดมาจาก iPad Gen 10 ในแง่ของสเปคความแรงเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณนึกภาพง่ายๆแล้วกันนะ iPad Gen 10 รุ่นที่แล้วเนี่ยนะครับความแรงประมาณสัก iPhone 12 แต่ iPad Gen 11 ความแรงเท่ากับ iPhone 15 นั่นหมายว่าคุณได้ iPhone รุ่นที่ใหม่กว่าเนี่ยประมาณ 4 ปี หรือไม่ก็ 3 ปีเป็นอย่างน้อยๆ โดยที่ราคายังเท่าเดิมอยู่ 2คุณได้ความจุเพิ่มขึ้น iPad Gen 10 ปีที่แล้วความจุเริ่มต้นแค่ 64 กิก ซึ่งในปี 2026 เนี้ยมันไม่พอ ตอนนี้เขาอัปเกรดขึ้นมาให้เป็น 128 กิกตั้งต้น ข้อดีอย่างถัดมาที่ผมชอบมากๆใน iPad Gen 11 เลยก็คือการที่เขาเนี่ยได้อัปเดตเป็น iOS 26 หรือถ้าเป็นของ iPad ก็จะได้ว่า iPad OS 26 iPad OS 26 เนี่ยนะครับมันจะปลดล็อกความสามารถหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ของ iPad Gen ยกตัวอย่างเช่น การที่คุณสามารถใช้ Multi Window ได้แล้ว คุณสามารถที่จะทำตัวเขาให้เหมือนกับ iPad Air หรือ iPad Pro ได้ในหลาย ๆ สถานการณ์ เช่น เปิดหน้าต่างลอย เปิดแถบด้านข้างเลือกนู่นนี่นั่นเลยครับเฮ้ยมันพอจะทำได้ กับอย่างหนึ่งที่ตัวเขาเก่งมาก ๆ เหมือนกันก็คือความสามารถในการเล่นเกมนะครับ คุณสามารถเล่นเกมปัจจุบันนี้ได้ค่อนข้างโอเค อย่างเช่น Mobile Legends ROV PUBG หรือว่าเกมใหญ่ ๆ อย่าง Call of Duty อะไรเงี้ยครับ คุณยังพอสามารถเล่นในตัวเขาได้แบบสบายๆ ซึ่งถ้าเราเทียบกับ Gen ที่แล้วอย่าง iPad Gen 9 หรือ Gen 10 เนี่ยนะครับ พวกนั้นเนี่ยเล่นได้แค่เกมระดับเริ่มต้นเท่านั้น ตัวนี้เล่นเกมระดับกลางค่อนมาทางสูงได้ อีกอย่างหนึ่งด้วยที่คนใช้ iPad Gen ชอบกันก็คือกล้องหน้าของ iPad Gen เนี่ยนะครับเทียบเท่ากันเลยกับกล้องหน้าของ iPad Pro คือราคาห่างกันประมาณ 4 เท่านะ แต่กล้องหน้าแบบเดียวกันฟีเจอร์ Center Stage มีมาให้เหมือนรวมถึงกล้องหลังของเขานั้น ไม่แย่เหมือนกับสมัยก่อนแล้ว อันนี้ใช้กล้องหลังกับกล้องหน้าแบบเดียวกันเลยกับ iPhone Air แล้วก็ iPhone mini นี่คือข้อดีหรือว่าจุดที่ผมชอบมากใน iPad Gen 11 ที่ราคาเริ่มต้นแค่ 12,900 บาท และนี่คือราคาเต็มนะครับ มักจะมีโปรโมชั่นลดนิดหน่อยตามแอปพลิเคชันต่างๆด้วย เดี๋ยวลองดูที่เราปักตะกร้าไว้แล้วกันนะครับ ข้อดีมีแล้วก็ต้องมีข้อเสียนะครับ แน่นอนครับ iPad Gen 11 แม้ว่ามันจะคุ้มค่ากับราคามากๆ แต่ก็จะมีข้อเสียบางอย่างที่เหมือน feel แบบ Apple ไม่อยากให้มัน perfect มากเดี๋ยวมันจะขายรุ่นอื่นไม่ค่อยได้ <laughs> อย่างแรกเลยที่เราบ่นกันทุกปีก็คือเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอของ iPad Gen 11 ครับยังไม่ได้เป็นหน้าจอแบบ full lamination จอแบบ iPad Gen 11 เนี่ยมันจะมี gap ตรงกลางอยู่ค่อนข้างเยอะแน่นอนครับถ้าคุณใช้งานทั่วไปเนี่ยคุณไม่หงุดหงิดอยู่แล้วแหละแต่ถ้าคุณเอาออกกลางแจ้งหรือว่าเป็นคนที่sensitive กับการ touch หรือว่าเป็นคนที่มาจากจอ 120 เฮิร์ตซ์เทพๆมาก่อน คุณจะหงุดหงิดกับจอของ iPad Gen 11 มากๆ อย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของตัวปากกาของเขานะครับปากกาที่เราจะมาใช้กับ iPad Gen 11 เนี่ยครับจะต้องเป็นปากกาแบบเก่าเท่านั้นก็คือ Apple Pencil 1 หรือไม่ก็ Apple Pencil ที่เป็น USB-C ซึ่งมันจะมีความวุ่นวายในการเสียบชาร์จพอสมควรนะครับดังนั้นความรู้สึกผมอะคือถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อมาใช้จริงแนะนำให้ซื้อ third party ไม่ต่างกัน อย่างที่ 3 ก็คือตัวของเขาเนี่ยเปิดตัวมาใหม่แล้วก็จริงแต่ว่ายังไม่ได้มีความสามารถในการใช้งาน Apple Intelligence ถามว่ามีปัญหากับผมเยอะไหม ไม่เยอะ เพราะอะไร เพราะ iPad Pro ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถใช้ Apple Intelligence ได้ อาจจะต้องรออีกสักพักใหญ่ๆ กว่าที่เขาจะไป blend กับ Gemini มาเสร็จ แล้วก็มาทำให้กับพวกเราได้ใช้งานกัน นี่คือภาพรวมครับของ iPad Gen 11 นะครับ ซึ่งคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แม้กระทั่งว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับคุณก็จะได้ชิปที่แรง storage ที่เยอะ แล้วก็ sizing จอที่ใหญ่มากๆ ถ้าเป็นไปได้สิ่งที่ผมจะแนะนำสำหรับคนที่จะซื้อ iPad Gen 11 ไปใช้งานนะ ถ้าอยากใช้ยาวๆเลย แนะนำให้ซื้อเวอร์ชันที่เป็น 256 กิกรุ่นถัดมานะครับก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ผมชอบมากๆ เพราะว่าซื้อมาแล้วไม่ค่อยขาดทุน <laughs> คือ iPad Gen หรือ iPad Air หรือ iPad Pro เนี่ยครับมันจะอัปเดตค่อนข้างถี่ปีนึงหรือไม่ก็ปีกว่าๆเดี๋ยวก็ออกรุ่นใหม่ละแต่ iPad mini เนี่ยกว่าที่เขาจะออกรุ่นใหม่อ่ะนานมากประมาณแบบโอ้ผมว่าต้องมีแบบ 2 ปีเป็นอย่างน้อยๆอ่ะถึงจะออกรุ่นใหม่ ข้อดีอย่างแรกเลยมันเป็น iPad ที่สามารถใช้งานมือเดียวได้ iPad ทุกตัวที่ผมมีอยู่เนี่ยจะใช้งานมือเดียวก็ได้นะแต่มันก็จะฝืนๆนิดนึงนะครับแต่ iPad mini เนี่ยไม่ต้องฝืนเลย ถ้าเป็นผู้หญิงหรือว่าคนที่แบบว่ามือเล็กนิดนึงอะไรเงี้ยจับถือมือเดียวได้สบายมาก ถามว่าทำไมเราถึงต้องเอาประเด็นนี้มาพูดกัน เพราะว่ามีหลากหลายอาชีพมีหลากหลายการใช้งานที่จำเป็นจะต้องใช้มือเดียวหรือว่าพกพามากๆ อย่างที่2ครับที่เป็นจุดเด่นของ iPad mini ก็คือเรื่องของตัวความแรงนะครับความแรงของเขาอยู่ในระดับ iPhone 15 Pro Max มีความต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับชิป Apple A17 Pro RAM ให้มา8 GB storage เริ่มต้น 128 GB และรองรับ Apple Intelligence นะครับความแรงระดับนี้ครับถ้าเราไปรัน AnTuTu เนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ล้าน3แสนถึง1ล้าน5แสนโดยประมาณนะครับอยู่ที่ว่าคุณเอาไปรันด้วยความจุไหน แล้วก็รันด้วยระยะเวลานานเท่าไหร่แต่ว่าความแรงระดับนี้ถือว่าเหลือเฟือมากๆสำหรับการเล่นเกมสำหรับการตัดต่อวิดีโอใช้งานได้เยอะอเนกประสงค์มากคำนิยามที่ผมจะให้กับเขาได้มันคือแท็บเล็ตที่แรงที่สุดใน sizing จอแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาเก่งมากๆเหมือนกันในการใช้งานก็คือเรื่องของตัวหน้าจอกับตัวปากกานะครับจริงแล้วปากกาของเขาเนี่ยใช้ปากกาเหมือนกันเลยกับรุ่นพี่อย่าง iPad Air หรือว่า iPad Pro นะครับเป็น Apple Pencil Pro สามารถที่จะจดบันทึกได้ดีกว่าเดิมนะครับสามารถแปะชาร์จได้ไม่ต้องมานั่งวุ่นวายเสียบชาร์จเหมือนกับ iPad Gen อยู่นะครับแล้วก็ตัวจอของเขาเนี่ยเป็นจอที่อัปเกรดขึ้นมาจาก iPad mini 6 แล้วที่เรารู้สึกว่ามันมีอาการแบบโยเยโยเยเวลาเราหมุนไปหมุนมาอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้หายสนิทนะแล้วก็ยังเป็นแค่จอ 60 เฮิร์ตซ์อยู่เพียงแต่ว่าถ้าเราเทียบกับ sizing จอแบบนี้แล้วปากกาใช้งานได้ดีแล้ว จอเป็น full lamination แล้วความสว่างหน้าจออะไรก็โอเคแล้วผมมองว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง device ที่ใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างดีมากๆ สุดท้ายละที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆใน iPad mini นะก็จะเป็นเรื่องของตัวกล้องนะครับกล้องของ iPad mini เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ เพราะว่ากล้องหน้าเป็นมุมมอง super wide angle กล้องหลังเป็น 12 ล้านพิกเซล แล้วก็มีไฟแฟลชเพียงแต่ว่าตำแหน่งกล้องหน้าของเขาอ่ะมันจะเป็นแนวตั้ง iPad รุ่นอื่นๆเนี่ยจะเป็นกล้องหน้าแนวนอนกันหมดเน้นให้แบบว่าวางทิ้งไว้แล้วก็ใช้งานอะไรเงี้ยแต่ iPad mini เนี่ยเหมือนเขาอยากให้คุณใช้งานแนวตั้งซะมากกว่าพอร์ตการเชื่อมต่อที่เราเคยหงุดหงิดกันใน iPad Gen iPad mini ไม่หงุดหงิดเพราะความเร็วเป็น 10 gigabit per sec อันเนี้ยถือว่าดีมากครับ copy ไฟล์ไวส่งผ่านข้อมูลไวก็เป็นหนึ่งอย่างด้วยที่ผมแฮปปี้ในการใช้งานเขานะครับข้อดีมีแล้วก็ต้องมีข้อเสียข้อเสียของ iPad mini หลักๆของผมเลยนะ ก็จะเป็นเรื่องของตัวราคาของเขานี่แหละราคาที่เราจ่ายไป 17,900 บาท โอเคละเรามองความแรงมันคุ้ม เรามองการพกพามันคุ้ม แต่สำหรับบางท่านที่รู้สึกว่าเฮ้ยราคาเนี้ยหรือเราควรจะไป iPad Air ดีวะเพราะมันได้จอใหญ่กว่าได้ความแรงมากกว่า แล้วก็ราคาห่างกันแค่ 4,000 บาท ถ้าคุณมองเรื่องนั้นน่ะคุณมา iPad Air ดีกว่า อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบคือ iPad mini 7 เนี่ยมันเปิดตัวมาเป็น generation ใหม่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าขอบจอของมันน่ะยังหนามากๆอยู่ ถ้าเราเทียบขอบจอแท็บเล็ต sizing เดียวกันใน rate ราคานี้ iPad mini 7 เนี่ยว่าขอบจอหนามากๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายหรอก แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากได้ดีไซน์ที่มันใหม่แล้ว เราอยากได้panel จอที่มันดีกว่านี้แล้ว อีกอย่างหนึ่ง ก็คือเรื่องตัวอุปกรณ์เสริมนะครับอุปกรณ์เสริมของ iPad mini 7 เนี่ยแพงแล้วก็หายากกว่าชาวบ้านเขาพอสมควร อย่าง iPad Gen 11 ใช้ร่วมกับ Gen 10 ได้ บางอันใช้ร่วมกับ Air ได้ด้วยซ้ำ iPad Air ใช้ร่วมกับ Pro ได้บางอัน ปากกาใช้ร่วมกันได้ ฟิล์มข้างหน้าใช้ร่วมกันได้อะไรเงี้ยแต่ iPad mini 7 ใช้ร่วมกับใครไม่ได้เลยยกเว้น mini 6 ซึ่ง mini 6 ก็ใช้ร่วมกับ mini 5 ไม่ได้เคสอะไรก็จะหายากกว่า ยิ่งจำนวนการขายของเขาอะน้อยกว่ารุ่นอื่นๆกลายว่าพวกอุปกรณ์เสริมจะต้องสั่งในเน็ตเอาพอสมควรนะครับหรือไม่ก็ต้องไปหาร้านใหญ่ๆ อย่างเช่นพวกร้าน 425 ดีกรีอะไรเงี้ยครับถึงจะเจออุปกรณ์เสริมของ iPad mini สุดท้ายแล้วที่หงุดหงิดก็จะเป็นเรื่องตัวแบตเตอรี่นะครับ iPad mini 7 เนี่ยแบตเตอรี่ไม่ได้อึดเวอร์วังเหมือนกับ iPad รุ่นอื่นอารมณ์ของเขาเนี่ย feeling มันจะคล้ายๆกับ iPhone 15 Pro Max เลยคือใช้งานหมดพอดีวันในร่างที่มันตัวใหญ่ขนาดนี้มันควรจะอึดได้มากกว่านั้นสำหรับผมนะแล้วก็ถ้าเราไปเทียบกับ Xiaomi Pad หรือเราไปเทียบกับพวกแท็บเล็ตหลายๆตัวใน rate ราคานี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะอึดกว่านี้กันหมดโดยภาพรวมนะถ้าสำหรับผมแล้ว iPad mini บอกใครบ้างผมว่า iPad mini 7 เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการแท็บเล็ตสักตัวหนึ่งที่เน้นบางเบาต้องการแท็บเล็ตสักตัวหนึ่งที่แรงแต่ร่างเล็กแล้วก็ต้องการแท็บเล็ตสักตัวหนึ่งที่ซื้อมาแล้วตกรุ่นช้าถ้าคุณต้องการอะไรแบบนั้น mini 7 ให้คุณได้ รุ่นถัดไปก็จะเป็น iPad ที่โอเรียกว่าเป็นดาวค้างฟ้าเลย iPad Air M3 ตัวนี้ขึ้นชื่ออย่างมากในเรื่องของตัวความแรงเมื่อเราเทียบกับ rate ราคาของเขานะครับขึ้นชื่ออย่างมากในเรื่องของความคุ้มค่า ขึ้นชื่ออย่างมากในเรื่องของการที่ว่าถ้าซื้อแล้วให้มันจบต้องมาตัวนี้ เพราะราคาของเขานั้นสมเหตุสมผลมาก นี่คือความแรงระดับคอมพิวเตอร์จริงๆ อย่างแรกเลยชิป M3 ครับชิป M3 นี่ถือเป็นข้อดีมากๆเพราะว่าคุณสามารถที่จะตัดต่อคลิปหรือเล่นเกมหรือทำงานจริงจังอะไรหลายๆอย่างได้ในแท็บเล็ตหรือข้อจำกัดของตัว encode decode อะไรเงี้ยตอนนี้โดนทลายด้วยชิป M3 และมันอยู่ในร่างแท็บเล็ตที่บางและเบาขนาดนี้ในราคาแค่แบบ 20,000 นิดๆดังนั้นถ้าถามผมว่าคุ้มค่าไหมในเรื่องของความแรงนี่คือที่สุดแล้วครับของราคา 20,000 บาท ที่คุณจะได้ความแรงระดับนี้ไป AnTuTu ที่ผม test มากับทีมงานนะอยู่ที่2,700,000 คะแนนเอาไปทำอะไรได้บ้างความแรงระดับนี้เล่นเกมสุดได้ทุกเกมอะไรที่คุณจะนึกออกบ้างล่ะสำหรับการเล่นเกมมันลื่นหมดอย่างที่ 2 คือความสามารถในการใช้งานหลายๆแอปไปพร้อมกันได้นะครับเริ่มต้นมาเนี่ยด้วยความที่ว่าชิปมันแรงแหละแต่ว่าจริงแล้วมันมีองค์ประกอบอย่างอื่นด้วย 1 ก็คือตัวแรม iPad Air ให้แรมมาเลยที่8 GB นั่นหมายว่าคุณมีความสามารถในการใช้งาน Multi App ที่มันมากขึ้น และก็รวมกับฟังก์ชัน Stage Manager รวมกับการเปิด Multi App รวมกับการต่อหน้าจอออกไปเป็นจอเสริม นั่นหมายว่าคุณสามารถที่จะใช้งานเขาให้กลายเป็นคอมพิวเตอร์ย่อมๆได้ อีกอย่างหนึ่งด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบมีงบประมาณเหลือ คุณสามารถไปซื้อพวก smart keyboard มาใช้งานกับเขาได้ แล้วก็มี smart keyboard ที่มีบางอันใช้ร่วมกับ Pro ได้ด้วยซ้ำไป อีกอย่างหนึ่งที่เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเขาเลยนะก็คือเรื่องของตัวหน้าจอ คือจอของเขาเนี่ยในราคาที่มันใกล้ๆกันกับ iPad mini จอเขาใหญ่กว่า ในราคาที่มันอาจจะห่างกันนิดนึงแหละกับ iPad Gen 11 แต่จอมันดีกว่า เพราะ iPad Gen 11 เนี่ยจอใหญ่ก็จริงแต่เป็นจอแบบไม่ใช่ Full Lamination iPad mini เป็นจอ Full Lamination แต่ขนาดเล็ก iPad Air ก็เลยเป็นตัวที่สมดุลมาก เพราะว่าคุณได้จอใหญ่ คุณได้จอ Full Lamination นะครับความสามารถในการแสดงผลก็จะดีกว่านะครับ DCI P3 100% ได้ sRGB 100% ได้ครับ feeling การ touch อะไรก็ไม่ได้แย่นะ คืออยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับ ไม่ดีเดแต่ก็ไม่แย่ แล้วก็ปากกาที่คุณสามารถใช้งานกับเขาได้ ก็จะเป็น Apple Pencil Pro ซึ่งดีกว่า Apple Pencil 1 หรือดีกว่า Apple Pencil 2 ในยุคสมัยก่อนมากๆนะครับนอกจากนั้นนะครับ iPad Air เนี่ยนะครับก็จะมีออปชันให้คุณได้เลือกด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยมินิกับ Gen ไม่มีก็คือออปชันขยายหน้าจอเป็นขนาด 13 นิ้ว แต่ราคาแพงขึ้นนะ ราคาจะอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับถามว่าแพงไหมเอาจริงผมรู้สึกว่าไม่ค่อยแพงเพราะสมัยก่อนเนี่ยตัวที่จะได้หน้าจอใกล้ๆ 13 นิ้วเนี่ยจะมีแค่ iPad Pro เท่านั้น iPad Air ไม่มีออปชันนี้ให้เลือกแต่ตั้งแต่ iPad Pro M2 แล้วแหละนะครับเขาจะมีหน้าจอใหญ่ขึ้นมาให้ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันข้อเสียมีไหมเหรอจริงก็มีนะข้อเสียของ iPad Air ก็จะมีเรื่องของตัวหน้าจอที่ถ้าเรานับยุคนี้จอมันควรจะเป็นจอแบบ 90 เฮิร์ตซ์อย่างน้อยๆหรือไม่ก็ 110 เฮิร์ตซ์ได้แล้วนะครับมันโดนกักจอ 60 ไว้นานเกินถ้าเกิดคุณปลดล็อกให้มันเหมือนกับปลดล็อกให้กับ iPhone อะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆกับอย่างที่ 2ลำโพงครับลำโพงก็ยังเป็นลำโพงคู่อยู่นะครับไม่เหมือนกับลำโพง 4 ตัวใน iPad Pro ซึ่งมันก็หลายปีแล้วที่เราไม่ได้ลำโพง 4 ตัวตัวนี้ถ้าเป็น rate ราคาของมันก็ควรจะเป็น 4 ตัวอย่างน้อยๆแล้วนี่คือสิ่งที่เจอมานะแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ได้ฟังกันไว้ครับสำหรับ iPad Air ซึ่งเป็นตัวที่คุ้มมากๆนะครับสุดท้ายก็จะเป็น iPad Pro iPad Pro เนี่ยจริงๆเราก็ถ้าเงินถึงอ่ะคุ้ม <laughs> นี่คือคำนิยามสั้นๆครับถ้าเมื่อไหร่เงินคุณถึงมันคุ้มทันทีเลยอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันเนาะเรื่องของตัวราคาคุณจะต้องรู้ไว้ก่อนเลยว่าราคาของ iPad Pro นั้นไม่ธรรมดาที่ผมไปเช็คมาเนี่ยนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 35,900 บาทถ้าเกิดว่าคุณทำงานแบบจริงจังแล้วรับในเรื่องของตัวราคาได้ตัวนี้โหดโหดแบบโหดชัวร์ๆเลยอย่างแรกเรื่องของตัว storage กับตัวชิปนะครับเป็นชิป M5 ซึ่งเป็นชิปเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของทางฝั่ง Apple เขาเป็นความแรงที่โหจะเรียกว่าแรงกว่าคอมหลายๆตัวก็ยังไม่เขินนะความ smooth ตอนตัดต่อคลิปความเร็วในการ Export หรือว่าเวลาแบบว่าเราไปเล่นเกมโหดๆอะไรเงี้ยครับเอาเป็นว่าคนทำงานที่ต้องการความแรงมากๆ Pro M5 ให้คุณได้จริงแล้วงานที่สามารถทำให้เขารู้สึกว่ามันหน่วงหรือว่าช้าได้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมีแค่งานแบบ color grading ไม่ก็งานที่มันโหดเกินมนุษย์มนาเท่านั้นแหละอย่างที่เราไปเจอเคสมาเลยคือเขาไปใช้งานหน้ากองครับก็คือถ่ายโฆษณาแล้วก็เอา footage โฆษณามาเสียบเข้า iPad แล้วก็ทำสีตอนนั้นแล้วก็ export ให้ลูกค้าคือถ้าเป็นงานระดับนั้นนะครับ Pro M5 จะเป็นตัวเดียวที่ทำได้เพราะ Pro M3 จะทำแบบนั้นได้ก็ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่มันจะช้ากว่าแบบรู้สึกได้ อย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอของ iPad ทุกตัวเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ IPS หมดเลย มีแค่จอของ iPad Pro เท่านั้นนะครับที่เป็นจอแบบ OLED แบบ Tandem Tandem คือจอ OLED 2 ชั้นมาซ้อนกัน เพื่อทำให้จอมันเพิ่มความสว่างทำให้จอมันสีตรงที่สุดมิติภาพที่ออกมาสมจริงมากๆเหมือนอยู่บนบิลบอร์ดอะไรเงี้ยก็เป็นข้อดีมากๆนะ อีกอย่างหนึ่งด้วยที่ทำให้ iPad Pro มันน่าใช้มากๆ ก็คือเรื่องของตัว storage นะครับโอเคละราคาที่เราจ่ายไปมันแพงจริงแหละ 35,000 แต่ว่ามันจบด้วยราคาเริ่มต้นมันให้มาเป็น storage 256 กิกเลย และคุณสามารถ custom ความจุเพิ่มเติมได้จนถึง2เทราไบต์ซึ่งในการทำงานจริงๆ เราสามารถที่จะใช้ external SSD copy ไฟล์งานได้แหละ แต่ถ้าบางท่านต้องการจบในตัวทำงานในตัวไม่อยากจะให้อะไรมันระโยงระยางก็สามารถเลือก custom ได้ ยิ่งถ้าคุณไปซื้อความจุสูงๆอ่ะเช่น1เทราไบต์หรือ2เทราไบต์อะไรเงี้ยครับคุณจะได้รับการอัปเกรดแรมจาก8กิกไปเป็น16กิกด้วย ซึ่งความ smooth ความลื่นหรือว่าการทำงานจริงจังก็จะโดดไปจาก iPad ปกติอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ ก็คือเรื่องของตัวลำโพงนะครับลำโพงของ iPad Pro นั้นพิเศษกว่าตัวอื่นเพราะลำโพงมันดังกว่า ดังกว่าในที่นี้คือไม่ใช่แค่แบบมโนขึ้นมาเองแต่ดังจากตัวลำโพงที่มากกว่าลำโพงของ iPad ปกติเนี่ยครับมันจะให้มาแค่ 2 ตัวแต่ iPad Pro เนี่ยให้มา 4 ตัวบน 2 ล่าง 2 มิติอะไรมันก็จะดีกว่าเบสเบิร์ดอะไรก็จะดีกว่า มีประโยชน์สำหรับคนที่ชอบดูหนังแล้วก็เล่นเกมด้วยนะครับหรือจะเป็นเรื่องตัวปลดล็อกหน้าจอ iPad รุ่นอื่นๆเนี่ยปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วแต่ iPad Pro ปลดล็อกโดยการสแกนหน้า คือความปลอดภัยเนี่ย Apple บอกว่ามันมากกว่าพวกทั่วๆไปเป็น 10 10 เท่า หรือจะเป็นฟังก์ชันเสริมที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะก็คือตัวของ iPad Pro เนี่ยนะครับเขาจะเอาชิปเนี่ยมาไว้ตรงกลางครับอย่างที่บอกว่าความแรงของเขาเนี่ยมันเป็นระดับแล็ปท็อปเนาะพอชิปมาอยู่ตรงกลางเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกระจายความร้อนได้ดีกว่า นั่นหมายว่า ต่อให้เขาไม่ได้มีแผ่น Vapor Chamber ไม่ได้มีตัวแผ่นกราฟีนใดๆอะไรเข้ามานะ มันก็จะระบายความร้อนได้ดีกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ หรือจะเป็นกล้อง ซึ่งอันเนี้ยครับ มันเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะ กล้องของ iPad Pro มันให้มาเยอะกว่าคนอื่นเขานะครับ มีเลนส์หลักมาให้ มี LiDAR sensor มาให้ แล้วก็มีไฟแฟลชมาให้ คือครบทุกอย่าง ถ้าเราเทียบกับ gen ก่อนหน้า จริงแล้วมันก็เสียดายไปนิดนึงนะ gen ก่อนหน้าอย่าง M1 M2 อ่ะ มันจะได้กล้องหลัง 3 ตัว มีหลัก Ultra Wide แล้วก็ LiDAR ตอนนี้เหมือนตัดงบการตลาดมั้งไม่ทราบ แต่ว่าเอา Ultra Wide ผมออกนะครับ ผมโกรธมาก สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของตัวอุปกรณ์เสริม ซึ่งอุปกรณ์เสริมของ iPad Pro ก็จะมีค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นปากกา ไม่ว่าจะเป็นเคส ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งหลายแหล่หรือจะเป็นฟิล์ม หรือจะเป็นเคสอย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณอยากจะได้เคสเทพๆฟิล์มเทพๆส่วนใหญ่นะ มักจะสตาร์ทที่ iPad Pro ก่อน เพราะว่าคนที่ซื้อ iPad Pro ถือว่าเป็นคนที่มีตังค์กำลังซื้อ ดังนั้นอุปกรณ์เสริม 3,000 4,000 5,000 เขาซื้อไหวอยู่แล้ว ข้อดีมีแล้ว ข้อเสียก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ ข้อเสียของ iPad Pro จริงๆแล้วผมมองว่าเป็นเรื่องของตัวราคามากกว่า คือราคาของเขาที่เราจ่ายไป 35,000เนี่ย โอเคละเราได้ความจุ 256 เราได้ Wi-Fi 7 เราได้ Bluetooth 6 แต่เรายังไม่ได้ 5G Cellular ในขณะเดียวกันถ้าเป็นแท็บเล็ตยี่ห้ออื่นคุณจ่ายไป 35,000 คุณควรจะได้ครบถ้วนทุกกระบวนการแล้ว อันนี้มันเหมือนกับว่าคุณต้องจ่ายอีก 5,000 เป็น 40,000 เพื่อให้ได้ cellular ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่แบบพื้นฐานพื้นฐานมากๆ แล้วก็โทรเข้าโทรออกไม่ได้นะครับ บอกก่อนนะเผื่อว่าใครจะไปซื้อ cellular นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราเพิ่มเงินไปซื้อเวอร์ชันที่มันเป็นแบบจอ 13 นิ้ว อันนั้นราคาจะโดดไปเยอะมาก กลายเป็นว่าจากเดิมที่เราคิดว่าเราจะใช้ทำงานเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย อันนี้ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยคุณจะต้องทำงานกับมันจริงจังหรือเปล่า โดยภาพรวมแล้วผมว่า iPad Pro มันเป็นตัวหนึ่งที่ซื้อแล้วจบไม่มีอะไรเลยที่ผมหมุดมันในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นความแรงเล่นเกม ดูหนังฟังเพลง หรือแบบเอามาทำ 3D mapping อะไรเงี้ยครับค่อนข้างที่จะจบในตัวได้ นี่คือ 4 รุ่นที่วางจำหน่ายอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ Apple แล้วเชื่อว่าเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยจะเอาอะไรดี Gen ไหมมินิไหม Air ไหมหรือว่า Pro ไหมเชื่อเหลือเกินว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบให้คุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับเนื้อใดนะครับน้องๆนักศึกษาที่กำลังจะเข้ามหาลัยหรือว่ากำลังจะขึ้นม.ปลายนะครับ iPad หรือว่าอุปกรณ์เหล่านี้ครับมันเป็นตัวช่วยในการเรียนแต่ก็ไม่ได้จำเป็นเสมอไปถ้าพ่อแม่ทางบ้านของเรานั้นงบประมาณไม่ได้เยอะมาก 1 คือจดมือไปก่อนก็ได้แล้วค่อยๆเก็บเงินซื้อ iPad นะครับหรือที่เขาบอกว่า iPad Air เนี่ยมันเป็นตัวที่สมดุลนะแต่ถ้าพ่อแม่ไม่ได้มีตังค์อะว่าเริ่มต้นที่ iPad Gen ก็ได้ไม่ใช่แค่คุณผู้ชมนะครับพี่สาวผมเองเนี่ยก็มีทั้งคนที่ใช้ iPad Air และคนที่ใช้ iPad Gen ในการเรียนการสอนนะครับดังนั้นส่วนตัวผมแล้วผมมองว่า iPad เป็นอุปกรณ์ช่วยเสริมซะมากกว่า ไม่มีก็ได้ มีเริ่มต้นก็ได้ มีตัว Air ก็ได้ มี Pro ก็ได้ถ้าเงินถึงนะครับก็เลือกได้เลยตามใจชอบแต่ว่าต้องเข้าใจด้วยว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับวันนี้ผมตั้มกับ iPad ทั้ง 4 รุ่นลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีสวีดัตจุ๊บๆครับอย่าลืมถ้ามีสินค้าปักอยู่กดซื้อด้วย แล้วก็อย่าไปกดติดตามช่องปลอมนะครับใน TikTok มีช่องปลอมของพวกเราอยู่นะครับ report ไม่หายสักที TikTok ช่วยด้วย